สวัสดีค่ะทุกคน ได้เวลาออกเดินทางไปเที่ยวกันอีกแล้ว แต่ก่อนจะไปเที่ยว เราขอแวะตลาดก่อน วันนี้วันเสาร์ แถวบ้านเรามีตลาดนัดด้วย นี่ไง ตลาดนัดแบบเกษตรกรมาขายเองโดยตรงเลยนะ เล็กๆน่ารักมาก
ナンバーもすごいじゃないですか。
เรามาซื้อน้ำผึ้งร้านนี้ประจำเลยอะ ดูดูดู คุณลุงคุณตาทั้งหลาย ตื่นเต้นกันใหญ่เลย ก็ปกติใครเขาจะขับรถบ้านมาตลาดนัดกันล่ะ แต่คุณลุงเขาขายแค่วันเสาร์วันเดียว ไหนๆก็ผ่านมาแล้ว แวะอุดหนุนลุงเขาหน่อย น้ำผึ้งเนี่ย เป็นน้ำผึ้งที่คุณลุงเขาไปตีเอง เป็นน้ำผึ้งธรรมชาติแท้ๆเลยอะ เราเองก็มาซื้อบ่อยๆ ก็เลยสนิทกัน คุณลุงเขาก็ตื่นเต้นเนาะ ไม่ค่อยจะมีรถบ้านผ่านมาแถวนี้หรอก ว่าแล้วก็หยิบน้ำผึ้งใส่ถุงกันเลยดีกว่า จะรับกี่กระปุกดีคะลูกพี่ เหมาเหมาไปเลยไหม เราซื้อกินเอง แล้วก็ซื้อเป็นของฝากคนอื่นด้วย คุณลุงก็ใจดี แถมน้ำผึ้งมาให้อีกกระปุกหนึ่ง ยังไม่รวมกับผักอื่นๆ ใส่มาให้เต็มถุงไปหมดเลย ได้ของครบ ช้อปปิ้งสบายใจลูกพี่เขาล่ะ ได้ของแถมมาเยอะ ก็เลยเอาน้ำลำไย ให้คุณลุงไปสักกระป๋องสองกระป๋อง คุณลุง happy เลยจ้าตอนนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนคนขับกันบ้างแล้ว ก็เลยแวะพักที่จุดจอดรถ Service Area เออว่าแต่คนเนี้ย
ไม่ลงเหรอ
ตอนนี้เราก็มาแวะซื้อของที่ซุปเปอร์นิดหน่อย คืนนี้จะทำอะไรกินดีนะ แล้วก็ขับรถกันไปต่อ จนเริ่มมืดแล้วเนี่ย ในที่สุดเราก็มาถึงที่ที่เราจะพักคืนนี้กันแล้ว รถบ้านจอดกันหลายคันเลย คืนนี้เราไม่เหงาละ มีเพื่อนเพียบเลย ที่เนี่ย ดีอย่างคือจอดฟรีนะ ไม่ต้องเสียเงิน เพียงแต่ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้เท่านั้นแหละ คือที่เนี่ยเขาเป็นออนเซ็น มีที่จอดรถให้ฟรีสำหรับลูกค้าที่มาลงแช่ออนเซ็น ส่วนค่าบริการก็แค่ห้าร้อยเยน ก็จอดนอนพักฟรีได้เลย มีห้องน้ำฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ก็ไกลหน่อยอะนะ นอกจากออนเซ็นแล้ว ที่นี่ยังมีเตานึ่งอาหารด้วยพลังไอน้ำธรรมชาติอีกด้วย แต่ตอนนี้มันมืดแล้วอะ เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้จะพาทุกคนไปดูด้วยกันนะ ส่วนตอนนี้ขอตัวไปแช่ออนเซ็นแป๊บเดียว
何もいられない。ほら。もう。
เป็นยังไงล่ะ ผลงานการนึ่งด้วยเตาไอน้ำธรรมชาติ สุดยอดไปเลยปะ นิ่มเลยอะ อาหารต่างๆที่เราเอาไปนึ่งไว้ ก็สุกได้ที่ พร้อมทานได้ทันที ขับรถเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว มาชนแก้วกันหน่อย อาหารเยอะมากเลยคุณผู้ชม นี่เรากินกันสองคนจริงเปล่าเนี่ย เพิ่มพลังความเผ็ดด้วยพริกป่นซะหน่อย เหยาะไปสักนิดฉึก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  คนไทยอ่ะ ขอเผ็ดสักนิดเถอะ หลังจากนอนบนรถบ้านเมื่อคืนก็มาเช็คระดับไฟรถกันหน่อย ตรงนี้เป็นแผงควบคุมไฟต่างๆ อันนี้เป็น Wi-Fi ที วี ยู เอส บี ไฟเตียงบน และแสงสว่างตามจุดต่างๆ นอกจากนี้ก็ยังมีตัวแสดงระดับ นี่คือท่าเรียกพลัง พลังจงอยู่กับข้า เอ้ย
今回僕たちが走っているのはこちら、国道さんびゃくさんじゅうよん号。
ขอตัวสลบก่อนนะคุณผู้ชม อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้านี้อากาศดีมาก เราไปเดินเล่นด้วยกันดีกว่า
อืมอืม
ที่เห็นเป็นควันนั่น คือแรงดันไอน้ำจากธรรมชาติที่พวยพุ่งออกมาจากใต้ดินไงล่ะ
มาปิ車車。
ดูสิคุณผู้ชม ตรงนั้นมีควันออกมาจากพื้นด้วย โหย ควันพุ่งออกมาจากพื้นจริงๆด้วย แสดงว่าใต้ดินนี้มันต้องร้อนมากๆแน่ๆเลยอะ ดูดูดูหมาเรายังตกใจเลย ไม่ต้องกลัวลูก อุ้ยหน้าตาตกใจมาก ไหนลองเอามือไปอังดูสิ
いいんじゃない？
อุ้ยร้อนใช้ได้เลยนะ
うん、ものすごい熱いよ、ほら。
ร้อน 暑いよ。
อยู่บ้านแถวๆนี้ ก็ได้อาบน้ำร้อนธรรมชาติทุกวันเลย ดีจังเลยอ่ะ บรรยากาศหน้าร้อนญี่ปุ่นเนี่ย ต้นไม้เขียวขจีดีจังเลย เอ้า มัวแต่ดูเพลิน ลูกพี่เดินไปนู่นแล้ว โถ โถ ใครเอาน้องมาทิ้งไว้ที่นี่เนี่ย
โอ้ ใครมาลืมทิ้งไว้อะ
โอ้ตะไคร่ขึ้นหมดแล้วลูก
สงสาร
ไม่ไหวจะพากลับบ้านด้วยนะ อยู่นี่ไปก่อนนะ บ๊ายบาย และนี่ก็คือเตาพลังไอน้ำธรรมชาติไงล่ะคุณผู้ชม ที่เรานึ่งอาหารต่างๆ ก็ด้วยเตาที่นี่เนี่ยแหละ ไม่มีอะไรมาก เราก็แค่เอาอาหารใส่ตะแกรงนี้ไว้ โอ้โห ไอน้ำพุ่งเหลือเกิน อย่างอันนี้เป็นไข่ต้ม ง่ายๆเลย เอาละ ตอนนี้พวกเราและน้องสายลมยามเช้า ก็พร้อมจะออกเดินทางกันต่อไปแล้ว ไปค่ะคุณผู้ชม ขึ้นรถ เดี๋ยวเราไปกันต่ออีกตอนในอาทิตย์หน้า อย่าลืมติดตามกันนะคะคุณผู้ชม ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากๆ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ